สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับสำหรับคลิปนี้คุณผู้ชมก็อยู่ในเกม Tower of Fantasy นั่นเองนะครับส่วนคลิปนี้ก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผมวันนี้นะฮะจะมาพูดถึงเรื่องของ 10 เทคนิคในการเล่นเกม Tower of Fantasy นั่นเองนะครับซึ่งเทคนิคนี้จะเป็นเทคนิคที่เหมาะสำหรับการสำรวจพื้นที่ให้รวดเร็วขึ้น หรือว่าเหมาะสำหรับการ battle ต่างๆกับ monster นะครับซึ่งจะเหมาะมากสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกม Tower of Fantasy นั่นเองนะฮะยังไงก็มารับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับเทคนิคแรกครับก็คือการเปิดวาร์ปหอคอยในแต่ละ map นั่นเองนะฮะโดยให้เราสังเกตใน map นะครับมันจะมีรูปร่างโลโก้ประมาณนี้นะครับก็คือด้านซ้ายจะเป็น Omnium Tower นะฮะด้านขวาจะเป็น Tower Warp นั่นเองนะครับซึ่งทั้ง2ไอคอนนี้จะเป็นจุดที่เราสามารถวาร์ปไปได้นั่นเองนะฮะ ซึ่งการเปิดวาร์ปก็สามารถทำได้ง่ายก็คือให้หาจุดที่สิ่งปลูกสร้างที่มีลำแสงขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับแล้วเราก็ไปกดตัว F ที่จุดวาร์ปนะครับมันจะเปิดเป็นลำแสงขึ้นมาเนาะ พอเปิด Tower แล้วปุ๊บนะครับในแผนที่เนี่ยตัวไอคอนจะเป็นสีเหลืองนะครับจากปกติที่เป็นสีเทานะฮะซึ่งพอเราจะวาร์ปเราก็กดไปที่ไอคอน Tower นะครับแล้วก็กดที่ปุ่มสีส้มนะฮะก็จะเป็นการวาร์ปไปที่บริเวณนั้นได้ทันทีนะครับทำให้การสำรวจพื้นที่เนี่ยสะดวกมากขึ้นนะครับ สำหรับเทคนิคที่2ครับก็คือการใช้เครื่องเจ็ตใบพัดนะครับซึ่งเครื่องเจ็ตใบพัดเนี่ยจะอยู่ตามจุดต่างๆใน map นะฮะซึ่งเราสามารถกดใช้ได้โดยการกระโดดขึ้นไปแล้วก็กดที่ตัว F เพื่อขับมันนะครับโดยเมื่อเราขับแล้วนะครับเราสามารถที่จะบินขึ้นไปบริเวณไหนก็ได้ในแผนที่นี้นะครับโดยเฉพาะจุดที่เป็นบริเวณภูเขานะครับซึ่งจะต้องใช้การปีนป่ายหรือว่าต้องใช้เครื่องเจ็ตบินขึ้นไปเนี่ยและบางทีเครื่องเจ็ตเราติด cooldown อยู่เราสามารถใช้ตัวเครื่องเจ็ตใบพัดอันนี้นะครับก็ทำให้เราเนี่ยสามารถบินขึ้นไปด้านบนได้สะดวกยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ สำหรับวิธีการลงเครื่องเจ็ตก็คือให้กดปุ่มทางด้านซ้ายนะก็จะเป็นการลงจากเครื่องเจ็ตใบพัดแล้วนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ 2 ในการใช้เครื่องเจ็ตใบพัดเพื่อไปสู่ที่สูงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นเทคนิคที่ 3 เป็นเทคนิคการปีนหน้าผาของเกม Tower of Fantasy นั่นเองนะฮะเผื่อใครไม่ชอบเทคนิคการใช้ใบพัดนะครับเพราะว่ามันช้านั่นเองนะฮะเราก็สามารถใช้เทคนิคการปีนหน้าผาได้นะครับโดยปกตินะครับเราจะปีนหน้าผาแบบนี้เนาะคือค่อยๆปีนขึ้นไปด้านบนเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่การปีนปกติแบบนี้มีข้อเสียคือมันจะมีเกจความเหนื่อยครับพอเกจความเหนื่อยมันหมดลงนะครับตัวเราเนี่ยก็จะปีนต่อขึ้นไปไม่ได้ทำให้เราเนี่ยตกจากหน้าผานั่นเองนะครับแล้วก็เสีย HP ด้วยนั่นเองนะฮะ แบบนี้นะครับ ผมก็เลยมีเทคนิคอีกหนึ่งอย่างก็คือการปีนหน้าผาโดยการใช้การกดกระโดดนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคเป็นวิธีการของเวอร์ชัน PC แล้วกันนะครับเทคนิคก็คือเมื่อเรากดปีนไปแล้วนะครับให้เรากด Ctrl เพื่อปล่อยมือนะครับหลังจากกดปล่อยมือแป๊บเดียวนะครับให้เรากดกระโดด2ครั้งนะครับแล้วก็ตามด้วย W เพื่อเกาะขึ้นไปด้านบนต่อนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราจะสามารถขึ้นสู่ด้านบนได้เร็วมากๆเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่แรกๆอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ความเร็วในการกดนิดหนึ่งนะ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่ได้ใช้เวอร์ชัน PC นะครับก็ลองดูจากไอคอนเอาเนอะก็คือปล่อยมือแล้วก็กระโดด2ครั้งแล้วก็ตามด้วยเกาะหน้าผาปีนขึ้นไปต่อนะครับ สำหรับเทคนิคที่4นะครับก็คือการ dash หรือกระโดดบนเครื่องเจ็ตนั่นเองนะครับหลังจากที่เราใช้เครื่องเจ็ตไปเนี่ยครับถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มระยะในการที่จะบินไปนะครับเราสามารถใช้วิธีการ dash หรือว่ากระโดดบนเครื่องเจ็ตได้นะครับแล้วหลังจาก dash หรือกระโดดเนี่ยให้เรากดที่เลข 2 เพื่อเปิดใช้เครื่องเจ็ตใหม่1รอบเพื่อพยุงตัวไปยังจุดเป้าหมายนั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้ระยะการใช้เครื่องเจ็ตเนี่ยไกลขึ้นนั่นเองนะครับทำให้เราสามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้หรือว่าเวลาจะข้ามเกาะเนี่ยเราก็สามารถบินผ่านข้ามแม่น้ำไปได้เลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลาว่ายน้ำนะครับ สำหรับเทคนิคที่5นะครับก็คือการลงจากที่สูงโดยที่ตัวละครเราเนี่ยไม่เสีย HP นั่นเองนะครับซึ่งผมก็คิดออกอยู่ 4 วิธีนะครับก็คือวิธีแรกนะครับการใช้เครื่อง Jet Relic นั่นเองนะครับซึ่งวิธีนี้ก็น่าจะเป็น basic อยู่แล้วเนาะก็คือใครที่เล่นใน PC นะครับก็คือให้กดเลข 2 ตอนที่เรากระโดดลอยตัวลงจากที่สูงนะครับจะเป็นการชะลอตัวเราลงสู่พื้นทำให้ไม่เสีย HP นั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากใครไม่อยากเสียเวลาลอยอยู่บนอากาศนานๆเนี่ยก็สามารถปิดเครื่องเจ็ตแล้วก็กดเครื่องเจ็ตใหม่ตอนที่ใกล้ถึงพื้นแล้วก็ได้นะครับ สำหรับวิธีต่อไปก็คือการกดโจมตีค้างไว้ตอนที่ลอยอยู่บนอากาศนั่นเองนะครับโดยที่เมื่อเรากระโดดลงไปแล้วนะครับเราสามารถใช้วิธีการกดโจมตีค้างไว้นะครับซึ่งมันจะลงพื้นได้อย่างรวดเร็วมากแล้วก็ไม่เสีย HP ด้วยนั่นเองนะครับแต่อาวุธบางประเภทก็ไม่ได้ลงพื้นทันทีด้วยนะก็ต้องเลือกดูให้ดีด้วยนะครับเช่นการใช้อาวุธธนูนะครับมันจะเป็นการโจมตีบนอากาศเนาะพอโจมตีเสร็จปุ๊บตัวเราก็จะลอยตกพื้นจากที่สูงเหมือนเดิมนะฮะดังนั้นดูอาวุธด้วยนะครับ ต่อไปก็คือการโจมตีปกติบนอากาศนะครับอันนี้จะเสี่ยงนิดหนึ่งก็คือเราจะต้องใช้การโจมตีปกติตอนที่ตกใกล้ถึงพื้นแล้วเท่านั้นนะครับไม่งั้นถ้าเกิดสูงเกินไปเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเสียเลือดอยู่เหมือนเดิมนะฮะดังนั้นเทคนิคนี้ครับก็ต้องตาดีๆหน่อยนะครับว่ามันใกล้ตกถึงพื้นแล้วหรือยังนะครับ และเทคนิคกระโดดสุดท้ายก็คือการ dash หรือว่ากระโดดตอนที่ใกล้ถึงพื้นแล้วเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องตาดีๆเหมือนอันที่แล้วนะครับก็คือตอนใกล้ถึงพื้นแล้วเนี่ยให้เรากดกระโดดหรือว่ากด dash นะครับจะทำให้เราไม่เสียเลือดนั่นเองนะฮะ กระโดดลงไปนะครับพอใกล้ถึงพื้นแล้วปุ๊บให้กด dash หนึ่งทีแล้วก็กระโดดอีกหนึ่งครั้งก็ได้ครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับเทคนิคที่6นะครับก็คือการใช้ Interactive Map นะครับซึ่ง map นี้นะครับจะเป็นการอำนวยความสะดวกในการสำรวจพื้นที่ใน map นั่นเองนะครับทำให้เราทราบว่าจุดไหนเนี่ยที่เราเก็บไปแล้วจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวนกลับมาเก็บอีกนะครับซึ่งโดยปกติเว็บที่ผมใช้ก็คือเว็บ tower-of-fantasy-map.appsample.com นะครับซึ่งเว็บนี้มันจะต้องเชื่อมต่อกับ Google Mail ด้วยนะครับสาเหตุที่ต้องเชื่อมต่อเนี่ยเพราะว่ามันจะจดจำให้นะครับว่าจุดไหนเนี่ยที่เรา mark ว่าเก็บไปแล้วนะครับทำให้เวลาเราเข้ามาใหม่เนี่ยไม่ว่าเราจะ refresh หรือว่ากดปิดไปแล้วเนี่ยพอเข้ามาใหม่ปุ๊บนะครับมันก็ยังเชื่อมต่อกับ Google อยู่เหมือนเดิมนะสมมติว่าเราจะหาเม็ดกาชาสีทองใน map Astra นะครับเราก็เลือกแค่ Gold Nucleus นะครับมันจะมีจำนวนประมาณ 21-22 ชิ้นนะครับใน map Astra นะครับพอเราเก็บชิ้นซ้ายบนไปปุ๊บเราก็กด Mark as found ไปเลยนะฮะพอเรากด Mark ปุ๊บตัวระบบเนี้ยก็จดจำว่า user เนี้ยที่เราผูกกับ Google Mail เนี่ยครับเราทำการเก็บเม็ดกาชาเม็ดนี้ไปแล้วเนาะ แล้วเราก็ไล่ไปเก็บเม็ดอื่นต่อนะพอเก็บเสร็จปุ๊บเราก็สลับมาที่หน้านี้นะแล้วก็กด Mark as found ไปเรื่อยๆนะครับแนะนำว่าทำทีละอย่างเนาะสมมติว่าเราจะหาเม็ดกาชาสีทองอย่างเดียวเราก็ไปหาเม็ดกาชาให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็กด Mark as found ให้ครบก่อนเนาะพอครบเสร็จปุ๊บแล้วเราจะไปหาเม็ดกาชาสีม่วงแล้วก็เปิดเป็นเม็ดกาชาสีม่วงนะครับแล้วก็ไล่เก็บเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทยอย mark ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบนะครับซึ่งบอกเลยว่าเม็ดกาชาสีม่วงนี่คือนรกมากเลยครับเยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่ามันก็เป็นตัวที่ทำให้เราได้สุ่มกาชาหาอาวุธระดับ SR หรือระดับ SSR นั่นเองนะครับ สรุปก็คือตัว Interactive Map เนี่ยครับจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเนี่ยสำรวจพื้นที่ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องวนกลับมาใหม่ในจุดที่เราไม่รู้นะครับว่าจุดไหนที่เรายังไม่ได้เก็บนะครับแต่ผมไม่ได้เป็นคนทำเว็บนะครับผมไม่สามารถ confirm ได้ว่าตัวเว็บนี้ถูกต้อง 100% หรือเปล่านะแต่เท่าที่ดูคือจากเม็ดกาชาสีทองเนี่ยก็เกือบตรง 100% อยู่นะครับ นอกจากนี้มีของอย่างอื่นด้วยใน map นะครับซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับไปลองกดเล่นกันดูได้นะฮะ สำหรับเทคนิคที่ 7 นะครับก็คือการทำลายวัตถุด้วย robot หรือลูกแก้วกลมธาตุต่างๆนะครับสมมติว่าเราอยากได้คริสตัลธาตุไฟมาอัปเกรดนะครับเราก็ต้องตีหินคริสตัลสีแดงอันนี้นะครับซึ่งปกติคริสตัลสีแดงคือต้องใช้อาวุธธาตุไฟถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่มีอาวุธธาตุไฟจริงๆนะครับเราสามารถใช้ robot ธาตุไฟเนี่ยปาใส่ตัวหินคริสตัลได้นั่นเองนะครับ ขอแค่ใช้ธาตุตรงกันก็สามารถทำได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธนะฮะ แล้วก็ยังสามารถใช้ตัว robot ธาตุไฟเนี่ยเอาไว้ปาพวกดอกไม้เพื่อหาเม็ดกาชาได้ด้วยนะครับ สำหรับเทคนิคที่8ครับก็คือการรับ buff อาหารจากมีอานะครับก็คือให้เราเข้ามาที่บริเวณด้านบนนะครับที่เป็นรูปดาบไขว้นะครับพอกดที่ดาบไขว้ปุ๊บให้เข้าไปที่เมนูที่2นะครับแล้วเข้าไปที่เมอา Kitchen นะครับเมอานะครับจะมีอาหารให้เรานะครับเราสามารถกินอาหารได้โดยระยะเวลาอาหารเนี่ยจะอยู่เป็นเวลา30นาทีนะครับซึ่งจะได้ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะฮะรวมถึงเมื่อกินอาหารเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจะได้ EXP เพิ่มขึ้นรวมถึงได้ของอัปเกรดด้วยนั่นเองนะครับ พอกินอาหารเสร็จแล้วก็จะได้ไอคอน buff โจมตีมาเนาะแล้วก็ได้ EXP กับของอัปเกรดแล้วก็เงินด้วยนั่นเองนะครับก็สามารถเช็คระยะเวลา buff มีอาได้เนี่ยจากตรงด้านล่างของจอนะครับ สำหรับเทคนิคที่9ครับก็คือการใช้โดมหยุดการเคลื่อนไหว monster นะครับโดมเนี่ยจะขึ้นตอนที่เราสามารถหลบการโจมตีของ monster ได้นั่นเองนะครับพอสมมุติเราหลบได้ปุ๊บนะครับตัวโดมก็จะกางขึ้นแล้วก็จะหยุดการโจมตีหยุดการเคลื่อนไหวของ monster ทั้งกลุ่มเลยนะฮะ อย่างตอนนี้นะครับผมกำลังจะหลบการโจมตีของตัวพี่อ้วนคนนี้ได้นะครับพอหลบได้ปุ๊บนะครับตัวโดมก็จะกางขึ้นทันทีเลยนะฮะแล้วก็จะหยุดการเคลื่อนไหวของ monster ทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพี่อ้วนหรือว่าตัวลูกกระจอกนะฮะ ดังนั้นนะครับการตี monster แต่ละโซนเนี่ยเราไม่ควรรีบทำ damage อย่างเดียวเนาะเราควรหาจังหวะที่จะหลบ monster ด้วยนะครับเพื่อที่จะสร้างโดมทำให้เราเนี่ยสามารถทำ damage กับ monster ได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องโดน monster ตีกลับแล้วเราก็ประหยัดค่าปั๊มด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับเทคนิคสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือการยิงหรือปาถังระเบิดนั่นเองนะครับบางครั้งนะครับถ้าเกิดเราไปตี monster โดยที่ damage เราไม่ได้เยอะมากมายครับเราสามารถใช้ถังระเบิดเนี่ยช่วยทำ damage เพิ่มขึ้นแบบเป็นกลุ่มได้เนาะซึ่งมี 2 วิธีในการทำ damage จากระเบิดตัวนี้ก็คือปาถังระเบิดไปที่กลุ่ม monster นะครับซึ่งถังเนี่ยจะไม่ระเบิดทันทีเนาะจะนับถอยหลัง 3 วินาทีนะครับถึงจะระเบิดนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้อาวุธโจมตีไปที่ถังระเบิดเลยมันก็จะระเบิดทันทีนะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังสำหรับการใช้ถังระเบิดเนาะก็คือตอนที่เราถือถังระเบิดครับระวังโดนตีจาก monster ด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดมันยิงธนูมาโดนถังนะครับไอตัวถังระเบิดเนี่ยก็จะนับเวลาถอยหลังแล้วก็ระเบิดคามือเราเลยนะทำให้เราเสีย HP ไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็อย่ายิงถังระเบิดตอนที่เราอยู่ระยะประชิดใกล้กับถังนะครับให้เรา dash หนีออกมาเนาะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดน damage จากถังระเบิดซึ่งมันแรงมากเลยนะครับ ให้เรารักษาระยะห่างก่อนนะครับก่อนที่จะยิงไปที่ถังระเบิดเนาะหรือว่ายิงเสร็จปุ๊บก็รีบ dash ออกมานะครับมันจะได้ไม่โดน damage จากถังระเบิดนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นเทคนิคทั้ง 10นะครับในการเล่นเกม Tower of Fantasy สำหรับมือใหม่นะครับ ก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ